สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะวันนี้เรามาเปิด โลกของการดูดวงประจำเดือนธันวา ว่าเดือนของใครจะเฮงดังปังรวย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันหรือเปล่านะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูดวงประจำเดือนกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe repost กันด้วยนะจ๊ะ และปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะ กดติดกระดิ่งเอาไว้เวลาพี่ซันหรือว่าพี่หมอซันเนี่ยลงคลิปอะไรไป คุณจะได้ไม่พลาด หรือเวลาเราไลฟ์สดตรงไหนไป คุณจะได้ไม่พลาดนะคะ เห็นแพลตฟอร์มไหนกดติดตามแพลตฟอร์มนั้นๆได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณจะต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ มาจ้าผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนธันวาเปาะโอ้10ถ้วยรู้สึกว่า3วันเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไพ่ตัวนี้ขึ้นเยอะนะ ขึ้นเยอะตลอดเลย7ถ้วย ว้าว The World โห10ดาบ สุดท้ายเปาะ8เหรียญ ใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คิดอะไรไม่ออกอยู่กับที่อยู่กับบ้านดีกว่า เพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกก่อนว่าเราดูองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ท่านใดท่านหนึ่งนะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์คุณมีไพ่10ดาบเกิดขึ้น ไพ่10ดาบตัวนี้ค่ะ มันเป็นไพ่ของเกณฑ์การที่คุณมีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุ หรือการเซ็นสัญญาแอปต่างๆนานาต้องอ่านให้รอบคอบนะ พี่หมอถึงให้นิยามว่าอยู่กับที่ดีกว่า เพราะว่าถ้าไพ่ตัวนี้เกิดขึ้นก็อย่าไปเสี่ยงเลย หรือว่าบางคน ชวนไปดิงดังดงแดงก็เบาได้ก็เบาเด้อใครเกิดวันอาทิตย์นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่า อยู่กับบ้านเลิศหรือเจ้าที่ให้โชคก็ได้ อะไรก็ได้ เพราะว่าที่สำคัญให้คุณอยู่กับบ้านและคิดโครงการใหม่ของมกรากุมภามีนาดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณไปสังสรรค์ปุ๊บใจคุณก็ไม่ได้อยู่ในความสังสรรค์ใจคุณก็รันในหัวเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ และที่สำคัญที่พี่หมออยากให้คุณอยู่กับบ้านและโปรเทคเรื่องการออกสังคม เพราะมันได้ไพ่7ถ้วยไพ่7ถ้วยก็คือมีคนเข้ามาขอให้ช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนี้ช่วยอย่างนู้นพอไม่ช่วยก็งอแงอีกเหนื่อยอีก ถึงบอกว่าถ้าเหนื่อยอีกเบื่ออีก มันเลยทำให้คุณอาจจะเฟลข้ามปีก็เป็นได้ เคยเจอไหมแบบอารมณ์เสียข้ามปีอะทุกคนก็บอกข้ามปีสวดมนต์สวดมนต์เข้าใจแต่บางทีเราเฟลอะ มันก็เลยอยู่กับบ้านดีกว่าจะเพราะ10ถ้วยครอบครัว8เหรียญทำงานคิดโปรเจกต์ The World มองภาพบวกจะดีที่สุด ส่วน signature ในการทำบุญนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าอยู่กับครอบครัวก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญค่ะ หรือขอพรพระในบ้านถึงจะมีความสุขและ happy family มากๆนะคะ วันนี้พี่หมอไปกันก่อนนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย